น้ำพริกหมูโคราชเหมาะสำหรับผู้พิศวาสความซาดิสม์ ตำหมูสับกับพริกป่นให้เข้ากัน เพิ่มความจัดจ้านร้อนแรง ด้วยหอมแดงกับกระเทียม เตรียมติดเตา เอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมัน จัดการนำหมูลงไปผัด ให้กลิ่นหอมขจรขจายไปทั่วซอย ปรุงรสชาติให้จัดจ้านตามชอบใจ ก่อนจะใส่หอมซอยเป็นอันเสร็จพิธี หากใครท้องไส้ไม่ดี แนะนำให้กินคู่กับขนุนดิบ ซึ่งมีรสชาติฝาดจะช่วยรักษากระเพาะลำไส้ไม่ให้เป็นแผล แต่ถ้าขนุนไม่มีจะใช้บักมี่แทนก็ได้ ไม่ผิดกติกา ขอเชิญทุกคนทุกท่านรวมกันชิมความเผ็ดร้อนของน้ำพริกผัดได้ ณ บัดนาว